สถานการณ์น้ำในพื้นที่ชายแดนใต้กันบ้างครับแม้ว่าปีนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโกลกที่กั้นระหว่างรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียกับตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกที่นราธิวาสจะยังคงต่ำกว่าตลิ่งนะครับแต่สำหรับชาวมูโนะที่ถูกน้ำท่วมแทบทุกปีแล้วก็ก่อนหน้านี้ยังเคยได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังพลุระเบิดด้วยเขากังวลนะครับว่าปีนี้พวกเขาอาจจะยังเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับอุทกภัยอีกครั้งหนึ่งคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้มาครับ
แม้ฝนที่ขาดช่วงจะยังทำให้นายนำตัดเจนิเบาใจได้บ้างแต่หน้าฝนที่ยังไม่ผ่านพ้นไปและทุกปีในตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสก็มักจะถูกน้ำท่วมหนักก็ทำให้นายนำตัดยังคงหวาดหวั่นโดยเฉพาะความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสินค้าอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เพิ่งซื้อมาจำหน่ายซึ่งส่วนใหญ่มีน้ำหนักมากจึงอาจขนย้ายไม่ทัน
ไม่สบายใจไม่สบายใจ
ยังไม่สบายใจ
<laughs> ใช่
ยังกังวลอยู่ใช่ไหมคะแบร์
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่นี่คือสมมติว่าปกปกติปีก่อนๆเนี่ยร้านแบร์เสียหายเยอะไหม
หาเยอะเหมือนกัน
อืมแบร์ขายอะไรขายนี่นี่ของร้านแบร์ไหม
ใคร อ่าใครเนี่ยนะแค่พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ขายนี่ใช่ไหมแล้วตอนปีก่อนๆนี้ยกทันไหม
ไม่ทัน
อืม
อืมไอ้ข้างหน้าถนนใหญ่นั้นสีนั้นระเบิดนั้น เสียเสียเยอะเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวนี้ก็เสียเยอะนี่ใช่
อืม สวยเลยนี่แหละ
คนงานเร่งใช้รถแบ็คโฮขุดลอกแนวคันดินและเร่งก่อสร้างกำแพงตลอดแนวลำน้ำโกลกให้สูงขึ้นบางส่วนยังคงมีกระสอบทรายบิ๊กแบ็กขนาดใหญ่มาวางกั้นระหว่างแม่น้ำโกลกที่กั้นกลางระหว่างไทยและรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียโดยเฉพาะในช่วงแคบซึ่งน้ำที่ไหลมาจากภูเขาทั้งฝั่งไทยและมาเลเซียจะถูกบีบจนเพิ่มความรุนแรงก่อนจะทยอยไหลมาสมทบเพื่อระบายลงสู่ทะเลและทำให้ช่วงท้ายของตลาดที่ติดริมแม่น้ำบางปีน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร แม้ว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำโกลกนั้นจะยังคงต่ำกว่าตลิ่งนะคะแต่เพราะว่าชุมชนมูโนะนั้นมักจะเกิดน้ำท่วมเกือบทุกปีนะคะทำให้ชาวบ้านรอบบริเวณนี้ยังคงต้องมีการเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะบ้านที่เสียหายจากเหตุโกดังพลุระเบิดนั้นอาจจะไม่แล้วเสร็จก่อนหน้าฝนปีนี้ค่ะ แม้บ้านหลังแรกที่ทางการได้ลงเสาเอกเพื่อก่อสร้างบ้านใหม่ให้ชาวมูโนะที่ได้รับผลกระทบจากโกดังพลุระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปีที่แล้วจะเริ่มก่อสร้างไปได้ประมาณร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ แต่บ้านที่เสียหายทั้งหลังรวม เจ็ดสิบเก้า หลังก็คาดว่าจะก่อสร้างไม่แล้วเสร็จก่อนหน้าน้ำปีนี้ชาวบ้านบางส่วนจึงยังคงไปอาศัยในบ้านเช่าที่รัฐให้เงินช่วยเหลือ สามพัน บาทต่อเดือนไปพลางก่อนจนกว่าบ้านหลังใหม่จะก่อสร้างเสร็จและพร้อมเข้าอยู่ เหตุโกดังพลุระเบิดในตลาดมูโนะถูกมองจากชาวบ้านหลายคนที่เห็นว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะทุกปีพวกเขาต้องเผชิญกับน้ำท่วมและต้องเผชิญกับฝันร้ายจากเหตุโกดังพลุระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คนและบาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเก้า คน หลังสิ้นเสียงระเบิดหลายคนจึงหวังว่าโชคร้ายจะไม่กลับมาพร้อมกับน้ำท่วมในปีนี้ ติชิลาพจสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน